ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด
กำนันตำบลท้ายบ้าน มอบหมายให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนำรถฉีดพ่นไอน้ำแรงดันสูงลุยฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในเขตพื้นที่หมู่หนึ่งที่ยังไม่ได้ดำเนินการ ผู้ใหญ่ธนาวุฒิอภิญญาสถาพร ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลท้ายบ้าน และผู้ช่วยธนิศรอภิญญาสถาพร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลท้ายบ้านใหม่ และเจ้าหน้าที่ทีมงานกรมการปกครองอำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้รับมอบหมายจากกำนันตึงไพบูลย์พินเที่ยง ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการนำรถฉีดพ่นไอน้ำแรงดันสูงจำนวนสองคัน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เจ้าหน้าที่งานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ลงพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลท้ายบ้าน ลุยฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อและแบคทีเรีย ตามเส้นทางหลักและซอยย่อยต่างๆ ภายในชุมชนบางเมฆขาวและชุมชนกมสามสิบ ที่ยังไม่ได้ดำเนินการร่วมกับทีมงานประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้พี่น้องประชาชน ปฏิบัติตนตามมาตรการบุคคล เพื่อป้องกันตนเองจากไวรัสโควิด สิบเก้า โดยได้รับการสนับสนุนจากนางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และนายชนสวัสดิ์อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ
รถแรกอย่าพึ่งนะคะ รถเข้ามาคันเดียวก็ได้ค่ะเข้ามาคันเดียว
ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมท่านนายกตู่นะครับนันทิดาแก้วบัวสายนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมให้การอนุเคราะห์อนุมัติรถมาให้เราวันนี้นะครับผมแล้วก็ท่านชลสวัสดิ์อัศวเหมนะครับผมที่ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการที่เอื้อ อุปกรณ์นะครับแล้วก็รถต่างๆมาลงพื้นที่ให้กับชาวบ้านในครั้งนี้ด้วยนะแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับผมแล้วก็ประชาชนชาวสมุทรปราการทุกท่านนะครับเราจะผ่าน วิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับผมขอบพระคุณครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด